ธรรมบทภาคที่สอง ต่อจากครั้งที่ผ่านมาเริ่มตั้งแต่ทุกติเอวะตุยหังปาติกังขาเป็นต้นไปทุกติเอวะอันว่าทุกตินั่นเทียวตุยหังอันท่านปาติกังขาพึงหวังเฉพาะอิติดังนี้นี่คืออโกสันติปริภาสันตินะครับย่อมด่าย่อมบริพาทอโกสวัตถุหิด้วยวัตถุเป็นเครื่องด่าทั้งหลายทะสะสิบนะครับที่ผ่านไปแล้วนะครับอานันโทนว่าพระอานนท์อายตมาผู้มีอายุสุตวาฟังแล้วตังวจนังซึ่งคำนั้นอโวจะได้กราบทูลแล้วเอตังวจนังซึ่งคำนั้นสัทธารังกะพระศาสดาว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชนานว่าชนทั้งหลายนาคราผู้อยู่ในเมืองอิเมเหล่านี้อโกสันติย่อมดาปริภาสันติย่อมบริพาทอัมเหซึ่งเราทั้งหลายไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายคัจฉามะ จะไปอัญญถฐาเนในที่อื่นอิโตฐานโตแต่ที่นี้อิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาปุจฉิตรัสถามว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายคัจฉามะจะไปกุหิงฐาเนในที่ไหนอิติดังนี้อานันโทนว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์อาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายคัจฉามะจะไปนครังสู่เมืองอันอย่างอื่นอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาอาหะตรัสละว่าอานันทะดูก่อนอานนท์มนุษย์เสสุครั้นเมื่อมนุษย์ทั้งหลายตัทธานคเรในเมืองนั้นอโกสันเตสุดาอยู่ไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายคมิสสามะจักไปกัตถฐาเนนะที่ไหนปุณะอีกอิติดังนี้อานันโทนว่าพระอานนท์อาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายคัจฉามะจะไปนครังสู่เมืองอันโยอันอย่างอื่นตะโตปินครโตจากเมืองแม้นั้นอิติดังนี้สัทฐานว่าพระศาสดาอาหะตรัสละว่ามนุษย์เสสุครั้นเมื่อมนุษย์ทั้งหลายตัทธนคเรในเมืองนั้นอโกสันเตสุดาอยู่ไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายคมิสสามะจักไปกุหิงฐานีในที่ไหนอิติดังนี้อานันโทนว่าพระอานนท์อาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายคัจฉามะจะไปอันยังนครังสู่เมืองอื่นตะโตนครโตจากเมืองนั้นอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสละว่าอานันทะดูก่อนอานนท์กาตุงอันว่าอันกระทำเอวังอย่างนี้ณวัตติย่อมไม่ควรอธิกรณังอันว่าอธิกรณ์อุปันนังเกิดขึ้นแล้วยัตถฐาเนในที่ใด ตัสมิงอธิกรเนครั้นเมื่ออธิกรณ์นั้นวูปสันเตเข้าไปสงบวิเศษแล้วตัทธฐาเนเอวะในที่นั้นนั่นเทียวคันตุงอันว่าอันไป อัญญถฐาเนในที่อื่นวัตติย่อมควรอานันทะดูก่อนอานนท์ปณะก็เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นเกเหล่าไหนอโกสันติย่อมด่าอิติดังนี้อานันโทนว่าพระอานนท์อาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชนานว่าชนทั้งหลายสัพเพทั้งปวงอุปาทายะเข้าไปถือเอาทาสกรรมกเรซึ่งทาสและกรรมกรทั้งหลายอโกสันติย่อมด่าอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสละว่าอานันทะดูก่อนอานนท์อาหังอันว่าเราโอตินนะหัตถิสัติโสเป็นผู้เช่นกับด้วยช้างตัวข้ามลงแล้วสังคามังสู่สงครามอัมหิย่อมเป็นขึ้นมานะครับหิเหมือนอย่างว่าที่แปลว่าหิเหมือนอย่างว่าเพราะตรงนี้ต้องขึ้นยะถาเข้ามานะครับสาหิตุงปัจจัยมากับพาโรให้แปลว่าอันว่าอันนะครับสาหิตุงอันว่าอันอดกลั้นสเรซึ่งลูกศรทั้งหลายอาคเตอันมาแล้วที่สาหิจากทิศทั้งหลายจตูหิสีพาโรเป็นภาระโอตินะหัตถิโนของช้างตัวข้ามลงแล้วสังคามังสู่สงครามโหติย่อมเป็นขึ้นมานะครับยะถาฉันใดก็ขึ้นยะถาเข้ามาตรงนี้นะครับสหนางนามะชื่ออันว่าอันอดกลั้นพหูหิทุสีเลหิกติตากถานังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวอันชนทั้งหลายผู้มีศีลอันโทษประทุษร้ายแล้วมากกล่าวแล้วหลายภาโรเป็นภาระไมหังของเราโหติย่อมเป็นตถาเอวะฉันนั้นนั่นเทียวนี่คือวัตวานะครับเทเสนโตเมื่อทรงแสดงธรรมังซึ่งธรรมอารัพภปารภอัตตานังซึ่งพระองค์อภาสิได้ภาสิทธิ์แล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายติดโสสามนาควัคเคในนาควัคมาเหล่านี้ว่าอหังอันว่าเราติติขิดสังจักอดกลั้นอติว่ากยังซึ่งคำอันบุคคลพึงกล่าวล่วงเกินนาโคอิวะเพียงดังอันว่าช้างตัวประเสริฐติติขันโตอดกลั้นอยู่สรังซึ่งลูกศรปะติโต อันตกแล้วจาปาโตจากแกล้งสังคาเมในสงครามหิเพราะว่าพระหุชโนอันว่าชนมากทุสีโลเป็นผู้มีศีลอันโทษประทุษร้ายแล้วโหติย่อมเป็นราชปุริสาอันว่าราชบุรุษทั้งหลายณยันติย่อมนำไปทันตังวาหนังซึ่งพาหนะอันบุคคลฝึกแล้วสมิติงสู่ที่ประชุมราชาว่าพระราชาอภิรูหติย่อมเสด็จขึ้นเฉพาะทันตังวานังสู่พาหนะอันบุคคลฝึกแล้วโยปุคโลอันว่าบุคคลใดโยบวกกับอติว่ากยังนะครับติติคติย่อมอดกลั้นอติว่ากยังซึ่งคำอันบุคคลพึงกล่าวล่วงเกินโสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นทันโต ผู้ฝึกแล้วเศโธเป็นผู้ประเสริฐที่สุดมนุษย์เสสุในมนุษย์ทั้งหลายโหติย่อมเป็นนี้ตัดบทเป็นวรังบวกอัสสตรานะครับอัสสตราจะอันว่าม้าอัสดรทั้งหลายด้วยอาชานิยาจะอันว่าม้าอาชาในทั้งหลายด้วยสินทวาจะอันว่าม้าสินทบทั้งหลายด้วยกุญชรามหานาคาจะอันว่าช้างกุญชรทั้งหลายตัวประเสริฐใหญ่ด้วยวรังเป็นสัตว์ประเสริฐผลติย่อมเป็นปุคโลนว่าบุคคลอัตตทันโตผู้มีตนนั้นฝึกแล้ววรังเป็นสัตว์ประเสริฐตะโต อัสสตราทิวาหนะโตกว่าพานะมีมหาอัสดรต้นนั้นโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ตรงมหานาคากุญชราเนี่ยเราจะแปลว่าช้างใหญ่ทั้งหลายตัวชนิดกุญชรด้วยก็ได้นะครับตรงนี้ เป็นการสำนวนของหลายๆท่านด้วยกัน ธรรมกถาอ่านว่าพระธรรมกถา สาธิกาเป็นกถาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์อโหสิได้มีแล้วสัมปัตตะมหาชนะสะแก่มหาชนผู้ถึงพร้อมแล้วสถานว่าพระศาสดาเทเสตวาครั้นทรงแสดงแล้วธรรมังซึ่งธรรมเอวังอย่างนี้อาหะตรัสแล้วว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ตุมเหียนว่าเธอมาจินตยิทธะอย่าคิดแล้วเอเตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นอโกสิสันติจักดาสัตตาหะมัตตังเอวะสิ้นการมีวันเจ็ดเป็นประมาณนั่นเทียวเอเตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นตุนหีจักเป็นผู้นิ่งภวิสันติจักเป็นอัฐเมทิวเสในวันที่8หิเพราะว่าอธิกรณังอันว่าอธิกรณ์อุปันนังอันเกิดขึ้นแล้วพุทธานังแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายณคจติย่อมไม่ไปอุตริงยิ่งสัตตาหโตกว่าวันเจ็ดอิติดังนี้มาคันธิยานว่าพระนางมาคันธิยามหาชนังทรงยังมหาชนอาโกสาเปตวาให้ด่าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาอาสกโกนตีไม่ทรงอาจอยู่สัทธารังปลาเปตุงเพื่ออันทรงยังพระศาสดาให้เสด็จหนีไปจินเตตวาทรงดำริแล้วว่าหังนั้นว่าเรากริสามิจักกระทำกินนุโข อย่างไรหนอแลอิติดังนี้จินเตตวาทรงดำริแล้วว่าอิมาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านี้เอตัสสะสมนัสสะโคตมัสสะอุปถัมภภูตาเป็นหญิงผู้มีความอุปถัมภ์ซึ่งพระสมณะผู้โคดมนั่นเป็นแล้วโหนติย่อมเป็นอาหารนั้นว่าเรากริสามิจักระทำพยัสนังซึ่งความชิบหายเอตาสังอิทธินางแก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้นแปลว่าพยัสนังแปลว่าชิบหายหรือว่าแปลว่าพินาศนะครับอิติดังนี้กโรนตีกระทำอยู่อุปฐานัง ซึ่งการบำรุงสุราปานัฏฐานีในที่เป็นที่เสวยซึ่งน้ำจันทร์ รัญโยของพระราชาเอกทิวสังในวันหนึ่ง ปหินิส่งไปแล้วสาสนังซึ่งข่าวสารจูลปิตุแก่อาอิติยาปนะเหตุกังมีอันให้รู้ว่ากิระได้ยินว่าอัตโถนว่าความต้องการกุกุเตหิด้วยไก่ทั้งหลายเมแห่งดิฉันอัตถิมีอยู่ขึ้นมานะครับจูลปิตาอันว่าลุงขเหตวาถือเอาแล้วมะตะกุกุเต ซึ่งไก่ตัวตายแล้วทั้งหลายอัฏฐะแปดสชีวะกุกุเต ซึ่งไก่ตัวเป็นไปกับด้วยความเป็นอยู่ทั้งหลายอัฏฐะแปดอาคัจฉันตุจงมาจัปนะก็แลจูลปิตานว่าลุงอาคันตวาครั้นมาแล้วทัตตวายืนแล้วโสปานะมัตถเกบนที่สุดแห่งบันไดนิเวเทตวาบอกแล้วอาคตะภาวังอัตโนนะครับซึ่งความที่แห่งตนเป็นผู้มาแล้ววัจเนครั้นเมื่อพระดำรัสว่าจูลปิตาอันว่าอาปวิสตุจงเข้าไปอิติดังนี้รัญญาอันพระราชาวุตเตปิแม้ตรัสแล้วอปวิสิตวาไม่เข้าไปแล้วปหินตุขอจงส่งไปสชีวะกุกุเตซึ่งไก่ตัวเป็นไปกับด้วยชีวิตทั้งหลายอัฏฐะแปดปะทมังกรปหินตุจงส่งไป กุกุเตซึ่งไก่ทั้งหลายอิตเรเหล่านอกนี้ปัจฉาในภายหลังอิติดังนี้เป็นเหตุจะอหนึ่งมาคันธิยาอันว่าพระนางมาคันธิยาอาทาสิได้ให้แล้วลันจังซึ่งสินจ้างจูลุปถากัสสะแก่จูลุปถากวัจเนนะด้วยคำว่าตะวางอันว่าท่านกรายาสิพึงกระทำวัจนังซึ่งคำมะมะของเราอิติดังนี้มาคันธิโยนว่านายมาคันธิยะอาคันตวามาแล้วนิเวทาเปตวายังบุคคลให้กราบทูลแล้วรัญโยแก่พระราชาวจเนครั้นเมื่อพระดำรัสว่าจูลปิตานว่าอาปวิสตุขอจงเข้าไปอิติดังนี้รัญญาอันพระราชาวุตเตตรัสแล้วอาหะกราบทูลว่าอาหังอันว่าเราณปวิสิทธามิจักไม่เข้าไปอาปาณภูมิงสู่ภาคพื้นเป็นที่มาเสวยรัญโยของพระราชาอิติดังนี้อิตรามาคันธิยาอันว่านางมาคันธิยานอกนี้ปหินิส่งไปแล้วจูลุปถากังซึ่งจูลุปถากวัจเนนะด้วยคำว่าตาตาในพ่อตะวังอันว่าเจ้าคัจฉะจงไปสันติกังสู่สำนักจูลปิตุแห่งอามะมะของเราอิติดังนี้โสจูลุปถาโกว่าจูลุปถากนั้นคันตวาไปแล้วอาเนตวานำมาแล้วสชีวะกุกุเต ซึ่งไก่ตัวเป็นไปกับด้วยความเป็นอยู่ทั้งหลายอัฏฐะแปดเตนะทินเน อันนายมาคันธิยะนั้นให้แล้วอาหะกราบทูลว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพปัณณากาโรอันว่าเครื่องบรรณาการปุโรหิเตนะอันปุโรหิต ปหิโตส่งมาแล้วอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วว่าอุตริพังโค อันว่าแกงอ่อมภัททโกวตะอันเจริญหนออุปปันโนเกิดขึ้นแล้วโนแก่เราทั้งหลายโกนุโขอันว่าใครหนอแลปัจจัยยะพึงแกงอิติดังนี้มาคันธิยาอันว่าพระนางมาคันธิยาอาหะกราบทูลว่ามหาราชาข้าแต่มหาราชเจ้าอิทธิโยนว่าหญิงทั้งหลายปัญจสตามี105เป็นประมาณสามาวตีประมุขามีพระนางสามาวดีเป็นประมุขนิกรรมมามีการงานออกแล้ววิจรันติย่อมเที่ยวไปตะวังว่าพระองค์เปเสหิขอจงส่งไปตาสังอิทธินางแก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้นตาอิทธิโยนว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นปจิตตวาแกงแล้วอาหริสันติจักนำมาอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาเปเสสิทรงส่งไปแล้ววัจเนนะด้วยพระดำรัสว่าขึ้นมานะครับตะวางอันว่าเจ้าคัจฉะจงไปทัตตวาให้แล้วตาสังอิถีนางแก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้นทัตตวาท่านเรียกว่าอปรกาลกิริยานะครับกีระได้ยินว่าตายทิโยนว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นอทัตตวาไม่ให้แล้วหัตเถในมืออัญญสะปุคลสะของบุคคลอื่นกุกุเตยังไก่ทั้งหลายมาเรตวาให้ตายแล้วสยังเอวะเองเทียวปจันตุจงแกงอิติดังนี้ จูลุปถาโกอันว่าจูลุปถากสัมปติจิตวารับพร้อมแล้วว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้คันตวาไปแล้ววัตวากล่าวแล้วตถาอย่างนั้นตาหิอิทธิหิปฏิกิโตผู้อันหญิงทั้งหลายเหล่านั้นคัดค้านแล้วว่าไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายนากโรมะย่อมไม่กระทำปานาติปาตังซึ่งปานาติบาตอิติดังนี้อาคันตวามาแล้วอาโรเจสิกราบทูลแล้วตังอัตถังซึ่งเหนือความนั้นรัญโยแก่พระราชามาคันติยานว่าพระนางมาคันธิยาอาหะกราบทูลว่ามหาราชาข้าแต่มหาราชเจ้า ตังกรรมมางันว่ากรรมนั้นขึ้นมานะครับเตอันพระองค์ทิฏฐังเห็นแล้วอิธานิในการนี้ตะวังกันว่าพระองค์ชานิสสิจักทรงทราบกรณังวาซึ่งการกระทำหรืออกรณังวาหรือว่าซึ่งการไม่กระทำปานาติปาตสะซึ่งปานาติบาตตาสังอิถีนางแห่งหญิงหลายเหล่านั้นเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพตะวังกันว่าพระองค์วเทหิจงตรัสว่าตายทิโยนว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นปจิตวาแกงแล้ว เปเสนตุขอจงส่งไปสมณสะโคตมัสสะแก่พระสมณะผู้โคดมอิติดังนี้อิติดังนี้ราชาว่าพระราชาวัตวาตรัสแล้วตถาอย่างนั้นเปเสสิส่งไปแล้วอิติโรจูละปัฏฐาโกอันว่าจูลุปถากนอกนี้ขยตวาคัจฉันโตวิยะเป็นรากว่าถือเอาไปอยู่หุตวาเป็นคันตวาไปแล้วทัตวาให้แล้วเตกุกุเต ซึ่งไก่ทั้งหลายเหล่านั้นปุโรหิตาสะแก่ปุโรหิตขยตวาถือเอาแล้วมะตะกุกุเตซึ่งไก่ตัวตายแล้วทั้งหลายเนตวานำไปแล้วสันติกังสู่สำนักตาสังอิถีนางแห่งหญิงทั้งหลายเหล่านั้นอาหะกล่าวแล้วว่ากิระได้ยินว่าตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายปจิตตวาแกงแล้วกุกุเตซึ่งไก่ทั้งหลายอิเมเหล่านี้ปหินทะขอจงส่งไปสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาอิตินี้ตายทิโยนว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นวัตวากล่าวแล้วว่าสามิข้าแต่นายตะวังว่าท่านอาหาระจงนำมาอิทางนามกิจจัง อันว่ากิจชื่อนี้กิจจังเป็นกิจอัมหากังของเราทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ปัจจุคันตวาต้อนรับแล้วคันหิงสุถือเอาแล้วโสจูลุปถาโกอันว่าจูลุปถากนั้นอาคันตวามาแล้วสันติกังสู่สำนักรัญโยของพระราชารัญญาปุถโธผู้อันพระราชาตรัสถามแล้วว่าตาตะในพ่อกิงอันว่าอะไรอิติดังนี้อาจิคิ กราบทูลว่า วัจเนครั้นเมื่อคำว่าขึ้นวัจเนมานะครับตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายปจิตวาแกงแล้วเปเสถะขอจงส่งไปสมณัสสะโคตมัสสะแก่พระสมณะผู้โคดมอิติดังนี้วุตตะมัตเตเอวะเป็นคำสักว่าอันข้าพระองค์กล่าวแล้วนั่นเทียวสันเตมิอยู่ตายที่โยนว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นอาคันตวามาแล้วปฏิมัคคังสู่หนทางตอบคันหิงสุถือเอาแล้วอิติดังนี้มาคันติยาอันว่าพระนางมาคันติยาอาหะกราบทูลว่ามหาราชะข้าแต่มหาราชเจ้าตะวังว่าพระองค์ปัสสะขอจงทอดพระเนตรตายทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นกโรนติย่อมกระทำตุมหาที่สานังแก่ชนทั้งหลายผู้เช่นกับด้วยพระองค์นะหามิได้วจเนครั้นเมื่อคำว่าปัตถนาว่าความปรารถนาพยิทธาในภายนอกนางแห่งหญิงทั้งหลายเหล่านั้นอัตถิมีอยู่อิติดังนี้มยานหม่อมฉันวุตเตกราบทูลแล้วตะวังอันว่าพระองค์ณสัทธาสิย่อมไม่ทรงเชื่ออิติดังนี้ราชาว่าพระราชาสุตวาปิแม้ทรงสดับแล้วตังวัจนังซึ่งคำนั้นตังวัจนังทรงยังคำนั้นอธิวาเสตวาให้อยู่ทับแล้วตุนหีเอวะเป็นผู้นิ่งนั่นเทียวอโหสิได้เป็นแล้วมาคันติยานว่าพระนางมาคันติยาจินเตสิทรงดำริแล้วว่าอาหารนั้นว่าเรากริสามิจักกระทำกินนโขอย่างไรหนอแลอิติดังนี้ปณะก็ตถาในการนั้นราชานว่าพระราชาสัตตาหังทรงยังวันเจ็ดวีตินาเมติให้น้อมไปล่วงวิเศษอยู่ วาเรนะวาเรนะโดยวาระโดยวาระปาสาทะตะเลณพื้นแห่งปราสาทเอตาสังเทวีนางแห่งพระเทวีทั้งหลายเหล่านั้นติดสันนางปิแม้สามอิติคือสามาวติยาจะของพระนางสามาวดีด้วยวาสุลทัตตายจะของพระนางวาสุลทัตตาด้วยมาคันติยายจะของพระนางมาคันติยาด้วยอาถะครั้งนั้นมาคันติยานว่าพระนางมาคันติยายัตตวาทราบแล้วว่าราชาว่าพระราชาคมิสติจักเสด็จไปปาสาทตลังสู่พื้นแห่งปราสาทสามาวติยาของพระนางสามาวดีสเววาในวันพรุ่งหรือประสเววาหรือว่าในวันมะรืนนี้อิติดังนี้ปหินิส่งไปแล้วสาสนังซึ่งข่าวสารจุลปิตุแก่อาอิติยาปนะเหตุกังมีอันให้รู้ว่ากีระได้ยินว่าอัตโถนว่าความต้องการอละคเทนะ ด้วยงูพิษเมแห่งดิฉันอัฐิมีอยู่จุลปิตานว่าอาอุทริตวาถอนขึ้นแล้วทาถาซึ่งเขี้ยวทั้งหลายปหินตุจงส่งไปสับปังซึ่งงูเอกังตัวหนึ่งดังนี้เป็นเหตุก็ขอให้นักศึกษาทั้งหลายได้ติดตามในตอนต่อไปนะครับ